ฮัลโหล สวัสดีคุณ SPSaypan ค่ะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ SPSaypan ค่ะ วันนี้นะคะมันก็จะมาชวนทำ How to นะคะ แต่งหน้าลดอายุค่ะ ก็ใสๆนะคะ แบ๊วๆ วัยรุ่นชอบนะคะ มีเทคนิคยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยที่หน้าสดนะคะ ก็ทาสกินแคร์แล้วนะคะ เตรียมผิวด้วย KMA DD Cream ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็น CC นะคะ บวก BB ค่ะ ก็คือจะเปลี่ยนสีไปตามสีผิวของเราค่ะ ปั่นก็จะแต้ม 5 จุดบนหน้านะคะ แล้วก็จะค่อยๆเกลี่ยขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าตัว DD Cream นะคะ เปลี่ยนสีไปตามสีผิวของป่านค่ะ ตัวนี้ปกปิดปานกลางค่ะ แล้วก็คุมมันปานกลางนะคะ แต่ว่าอยู่ทนค่ะ แล้วก็สีไม่ drop ระหว่างวันด้วยค่ะ เซตผิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยแป้งฝุ่นของ Laura Mercier ค่ะ ก็ปั่นก็จะค่อยๆปัดนะคะ ทั้งหน้านะคะ แล้วก็ลงที่คอด้วยค่ะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกันนะคะ ทั้งหน้าและคอค่ะ เช่นเคยค่ะ ก็ contour หน้านะคะ ปั่นจะใช้ตัว Sephora นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับตัว Naked ค่ะ แต่ว่าราคาจะถูกกว่านะคะ ก็ค่อยๆลงที่กรอบหน้าค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เขียนคิ้วค่ะ รอบนี้นะคะ ปั่นก็จะใช้ตัว Tony Moly นะคะ เป็น gel liner ค่ะ ปั่นชอบใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าสี undertone ของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลออกแดงค่ะ ก็จะตรงกับสีผมของป่านพอดีเป๊ะเลยค่ะ การเขียนคิ้วของป่านนะคะ ป่านก็จะเขียนที่กรอบล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเขียนที่กรอบบนค่ะ แล้วก็ค่อยเก็บความเป๊ะอีกครั้งหนึ่งที่หางคิ้วค่ะ ระบายส่วนที่เหลือนะคะ ประมาณครึ่งคิ้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆ blend ด้วยแปรงฟองน้ำนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยดูนัวนะคะ ดูเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเซตให้กริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ ย้อมคิ้วให้สีเดียวกับผมนะคะ ตัวนี้เนี่ยปั่นชอบใช้ Etude นะคะ เป็นมัสคาร่าคิ้วค่ะ ก็ค่อยๆปัดนะคะ ก็จะเห็นว่าสีคิ้วเนี่ยกลายเป็นสีเดียวกันกับผมค่ะ ลุคนี้นะคะ Eye Makeup เนี่ยป่านเลือกใช้ KMA นะคะ เป็น palette สีม่วงค่ะ โดยที่เราจะลงสีม่วงเข้มนะคะ ที่ใต้ตาเช่นเคยค่ะ ก็ลงเป็นรูปตัว V นะคะ ก็จะได้ดูเป็นฟุ้งๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะลงสีม่วงอ่อนนะคะ ตรงช่วงกึ่งกลางของตาค่ะ แต่ว่าไม่ต้องลงไปถึงหางตานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะ blend นะคะ ให้มันเข้ากันเนี่ย เริ่มตั้งแต่หัวตาค่ะ ด้วยไฮไลท์นะคะ สีม่วงอ่อนนะคะ ประกายมุกค่ะ เขียนขอบตาล่างนะคะ รวมไปถึง inner liner นะคะ ของขอบตาล่างเนี่ย ด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาลค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ จะทำให้หน้าเราไม่ดุนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยดูแบ๊วนะคะ แล้วก็ตากลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ลงอายไลเนอร์นะคะ ปั่นชอบตัว L'Oreal Super Sharp Liner ค่ะ กรีดเส้นเล็กนะคะ แต่ว่ามีหางนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ปั่นตาสั้นนะคะ กรีดเริ่มจากที่หัวตานะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปค่ะ แล้วก็มีหางเล็กน้อยที่หางตาค่ะ ลงไฮไลท์สีเปลือกไข่นะคะ ที่หัวตาค่ะ รอบนี้ปั่นใช้ของ Sephora นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความเด่นให้หัวตาของเรานะคะ และช่วยลดอายุด้วยค่ะ ติดขนตาปลอมนะคะ รอบนี้ปั่นใช้ของ Cosluxe ค่ะ ก็ติดให้ชิดกับขนตาจริงของเรามากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับนะคะ ทีละส่วนค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดขึ้นนะคะ ก็จะได้ขนตาปลอมที่ดูเด้งค่ะ เขียน Inner Liner นะคะ ที่เปลือกตาบนนะคะ จะได้ไม่ดูเป็นชั้นตาค่ะ แล้วก็ทำให้อายไลเนอร์ของเรานะคะ ดูเนียนกริบมากยิ่งขึ้นค่ะ มัสคาร่านะคะ ปั่นใช้ของ L'Oreal Miss Manga ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะปัดนะคะ ให้ขนตาจริงของเราเนียนไปกับขนตาปลอมค่ะ จะได้ดูไม่เป็นขนตาสองชั้นนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เนี่ยก็คือการปัดขนตาล่างนะคะ ให้ดูแบ๊วค่ะ แล้วก็ดูตากลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำให้ขนตาล่างเนี่ยยาวได้อีกนะคะ ไล่ดั้งค่ะด้วย contour นะคะของ Sephora อีกเช่นเคยค่ะ ก็ปัดเบาๆนะคะ พอดูมีมิติก็พอค่ะ ไม่ต้องฟาดแรงค่ะ รอบนี้ปัดแก้มสูงนะคะด้วย KMA ค่ะ ตัวนี้เนี่ยป่านเลือกใช้สีส้มนะคะ ผสมกับสีชมพูค่ะ ก็เป็นการปัดแก้มสูงนะคะ ทำให้เราเนี่ยดูแบ๊วนะคะ ดูลดอายุค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ปั่นจะใช้ตัว KMA นะคะ Blossom Kiss Tint ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น tint นะคะ ที่จะเป็น tint ผสม gloss ค่ะ มีกลิ่นหอมมากนะคะ แล้วก็ติดทนมากค่ะ ทาทั้งปากบนปากล่างนะคะ แล้วก็ค่อยใช้นิ้วเกลี่ยค่ะ จะทำให้ติดทนมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะแต่งตามได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอาไปใช้ได้จริงค่ะ วันนี้นะคะ ปั่นไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกับปั่นใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ